ค่ะ นะคะ แกะพาลุยค่ะ แวะชมบรรยากาศเหรอคะ วันนี้เราได้ออกเดินทางไปที่เชียงของ นะคะ ครั้งนั้นน่ะเราได้ขี่ S90 ไปเที่ยวกัน แล้วผ่านมาที่นี่เราก็เลยอยากแวะเก็บบรรยากาศสวยๆของเชียงของกัน ให้เพื่อนๆติดตามกันนะคะ
เองเดี๋ยวค่อยวน
นี่อันนี้ตำรวจ
เนี่ยนะเนี่ยเวลาจะข้ามฝั่ง
เชียงของแล้วนะคะ
วัดพัฒนาวัด
เอาอุ้มข้ามฝั่งก็ไม่ติดต่อนี้ไออำเภอข้ามฝั่งไปลาวอ่ะ
ใช่ ใช่ เราต้องไป
เนี่ยเหรอ
อ่า
ติดต่ออำเภอเชียงของค่ะเนาะ ค่ะ เราก็ถึงตัวเมืองเชียงของแล้วนะคะ การมาครั้งนี้ของเชียงของ เราได้ดูข้อมูลมาว่าตอนนี้ที่เชียงของน่ะ เขาได้ปรับปรุงถนนเลียบริมโขงใหม่ สวยดี เราก็เลยกะจะเข้ามาดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เรือบัสนะคะ
ถนนอยู่นู้นมากอุ้ม
ใช่แล้ว ถนนลอยฟ้าหรือเปล่า <laughs> เนี่ย
อ๋อ
ด่านตรวจคนเข้าเมือง
อันนี้จะเป็นด่านตรวจที่ข้ามแดนนะคะ ไปลาว ไปฝั่งลาวนะคะ
ตรงนี้มีคน
นี่
โอ้โหถ้าไม่มีคนส่งของนะ
การเดินทางครั้งนี้ดูจะไม่เหมือนครั้งนั้นที่เคยมาสักเท่าไหร่ ทุกอย่างเงียบเหงา ไม่เหมือนเดิมเลย
ขนาดลาวอ่ะ
ฝั่งลาว
จากสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านมากมาย แต่ตอนนี้เงียบเหงาและบางตาไปอย่างชัดเจน ก็มาถึงจุดที่สวยงามของที่นี่แล้วนะคะ ก็ถนนนี้ก็สวยงามและสะอาดตากว่าเดิม จากครั้งแรกที่เราเคยมาก็จะเป็นถนนธรรมดาธรรมดา ตอนนี้เขาก็ปรับปรุงเป็นถนนใหม่แล้ว ช่างสวยงามจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูกันเลย ถึงตรงจุดที่เขาโปรโมทแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้ ถนนนี้สวยจริงๆค่ะ แต่ว่าเงียบก็ยังเงียบเหงาอยู่ ตั้งแต่ขับรถมาการเดินทางของเรายังไม่พบคนเลยนะคะ หรือเป็นอาจจะเพราะเรามาเช้า หรือเป็นเพราะสถานการณ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่ถือว่าตอนนี้ก็โอเค การเดินทางน่าจะไม่เหมือนเดิมต่อไปแล้ว นี้เป็นจุดที่เราเคยมาเป็นประจำ ทุกครั้งที่เรามาเชียงของเราชอบมาถ่ายรูปที่นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไป สิ่งปลูกสร้างหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปก็คือสายน้ำและวัฒนธรรมของเชียงของยังคงเป็นที่ที่สงบสุข และก็สโลไลฟ์อย่างที่เราเคยเห็นเหมือนเดิม ชอบนะที่เชียงของเนี่ย มันเป็นเมืองที่สงบดี ไปต่อกันเลย นั่งรถไปด้วยกันแล้วกันนะคะ เราไปถ่าย
เออ
นี่ค่ะฝั่งลาวนะคะ
วิวข้างทางให้ดู
เขาทำถนนใหม่แบบ
บ้านช่อง เท่าไหร่นะดูแล้วสร้าง
เลิศอ่ะ
คล้ายๆกันหมดบ้านช่อง
ว้าวตรงนี้สวยลูกหูลูกตาเลย
ถูก
ดูค่ะทุกคน
สวยไหมเด็กดูประเทศลาวสวยไหม
วันนี้พ่อมันมีแน่ๆ
ฝั่งโน้นอ่ะ เนี่ย
ตรงไหนก็มี
ดูเด็กแม่น้ำโขงเนี่ยมีปลาบึกตัวใหญ่รู้ไหมตัวใหญ่เลยปลาบึก
ที่นี่เชียงของนะคะ
แม่น้ำ เขาเป็น ปลาบึกธรรมดาก็เรียกปลาบึกไม่เรียกยักษ์หรอก ใหญ่
นู่นฝั่งลาวครับ แม่น้ำโขง
นี่ค่ะ ตอนนี้จะเป็นหน้าฝนนะคะ
อยากจะมีปลา
ว้า
หมึกด้วยนะ
ว
ปลาหมึกยักษ์ด้วยครับ
ปลาหมึกยักษ์
มีปลาบึกยักษ์ด้วยเหรอครับ <laughs>
ก็รู้
ค่ะ
ร้านก๋วยจั๊บอร่อยมากครับร้าน
ชื่อแสงจันทร์นะคะ ชามเบ้อเร่อเลย อร่อยมาก แล้วก็ขนมก็เยอะมากเลยนะคะ <laughs> เนี่ยข้าวเงี้ยวก็อร่อย เมื่อกี้เรากินก๋วยจั๊บไปแล้วก็น้ำเงี้ยวด้วย มีขนมขายด้วย บ้านก็ติดริมน้ำด้วยนะคะ ก็ใครผ่านมาก็แวะได้นะคะ
กลับแล้วจ้า เขาว่าถนนเส้นนี้สวยงดงามอย่างเทพนิยายเลยนะตัวเอง สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย